ณป่ากลางภูเขาแห่งหนึ่ง เด็กหนุ่มผู้มีหางนามว่าซุนโกคู เขาใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง ทุกวันตัดฟืนเก็บผลไม้ ตกปลาด้วยหาง และปลอดภัยจาก พี เอ็ม สองจุดห้า แต่แล้ววันหนึ่งก็ถูกรถชนอย่างไม่ทันตั้งตัว โกคูที่ไม่เคยเห็นรถยนต์มาก่อนนึกว่าเป็นสัตว์ประหลาด จากนั้นก็มีเด็กสาวคนหนึ่งลงมาจากรถ เธอคิดว่าโกคูก็เป็นสัตว์ประหลาด ก็เลยได้ปิ้วปิ้วปิ้วใส่โกคู โกคูแข็งแกร่งจึงไม่เป็นอะไร เด็กสาวบอกว่าเธอเป็นมนุษย์ เนื่องจากโกคูไม่เคยพบเห็นผู้หญิงมาก่อนนอกจากท่านปู่ จึงได้เกิดความสงสัย หลังจากที่พวกเขาจ้องกันอยู่นาน โกคูก็ได้เชิญเธอไปเป็นแขกที่บ้าน เธอชื่อว่าบูมา เมื่อมาถึงบ้านบูมาพบว่าที่บ้านของโกคูก็มีดราก้อนบอลสี่ดาว และหยิบขึ้นมาอย่างดีใจ โกคูบอก นี่นะเป็นสมบัติของท่านปู่อย่ามายุ่ง บูมาได้หยิบดราก้อนบอลออกมาสองลูก และบอกว่าดราก้อนบอลเป็นสิ่งมหัศจรรย์ หากสะสมให้ครบทั้งเจ็ดลูก ก็จะขอพรให้เป็นจริงได้หนึ่งอย่าง ที่บูมาออกตามหาดราก้อนบอลก็เพื่อที่จะพบผู้ชายที่หล่อเหลา perfect จึงได้ล่อลวงโกคูเบจิต้ารู้โกคูได้เป็นโลกหน้าแน่ๆครับ บูมาได้โชว์ดราก้อนเรดาร์ที่ตนสร้างขึ้นมา สิ่งนี้สามารถตามหาดราก้อนบอลได้ ต่อด้วยแคปซูลอเนกประสงค์ โกคูได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆก่อนจะออกเดินทางด้วยกัน บูมาพลาดท่าถูกปีศาจนกจับตัวไป ลำบากโกคูต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามและใช้กระบองวิเศษจึงช่วยบูมาได้ ตอนค่ำบูมาได้ปล่อยแคปซูลบ้านออกมา ระหว่างที่กำลังพักผ่อนบูมาที่กำลังอาบน้ำให้โกคูก็รู้ว่าหางของโกคูนั้นเป็นของจริง ระหว่างมื้อเย็นเนี่ยโกคูนั้นกินไม่อิ่มก็เลยออกไปหาอาหารด้วยตัวเอง แต่ที่ปราสาทอันไกลโพ้นพิราฟเองก็หมายเล็งดราก้อนบอลด้วย จึงได้ส่งลูกสมุนไมและสูออกตามหาดราก้อนบอล แต่ว่าบังเอิญได้พบเจอโกคูที่กำลังหาอาหารกินจึงเกิดความเข้าใจผิด จึงถูกโกคูเตะไปไกลๆ แล้วก็กลับมากินข้าว เช้าวันต่อมาด้วยความไร้เดียงสาของโกคู จึงได้เปิดกางเกงในบูมา โอ้โหเบจิต้าได้ฆ่าแกแน่คาคารอตจากนั้นโกคูก็ฝึกฝนตอนเช้า บังเอิญได้พบกับเต่าทะเลที่หลงทางมานาน หลังเต่าทะเลดื่มน้ำในถังแล้ว หวังว่าบูมาจะช่วยพามันกลับบ้าน โกคูก็เลยแบกเต่าและมีบูมาตามแบบไม่เต็มใจ ระหว่างทางก็เจอตัวร้ายแล้วเจอหมัดเป่ายิงฉุบไปก็แพ้แล้ว เมื่อถึงชายหาด โกคูก็เพิ่งเคยเห็นทะเลเป็นครั้งแรก เต่าทะเลได้บอกว่าจะมอบสมบัติให้เนอะ อีกด้านหนึ่งไมและสูได้กลับมาบอกพีราฟกับภารกิจที่ล้มเหลว แต่เมื่อได้รับข่าวว่าชายที่ชื่อว่าผู้เฒ่าเต่ามีดราก้อนบอลอยู่ด้วย ทั้งสามจึงออกเดินทางด้วยกัน ขณะเดียวกันเต่าทะเลก็ได้แบกคุณปู่ที่ใส่แว่นกันแดดกลับมา เขาไม่เชื่อว่าผู้เฒ่าเต่าเป็นเจ้าของเต่าทะเล ตอนแรกอาจจะมอบนกอมตะให้โกคูไง แต่ด้านนกตัวนั้นกินของเผ็ดเข้าไปจึงตายทำให้เขาเนี่ยต้องเรียกเมฆสีทองออกมา เมฆสีทองเนี่ยมีเพียงผู้ที่จิตใจบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะขี่มันได้ ผู้เฒ่าเต่าแสดงให้เห็นแล้วตกลงมา พอตาพระเอกก็ขี่เมฆสีทองอย่างสนุกสนานเลย แน่นอนว่าบูมาเองก็อยากได้รางวัลบ้าง ก็เลยขอดูกางเกงใน แต่นางไม่ได้ใส่กางเกงในไงวะโธ สุดท้ายผู้เฒ่าเต่าก็ได้นำดราก้อนบอลสามดาวให้แก่บูมา ทุกคนต่างดีใจและแยกย้ายกลับบ้าน เมื่อผู้เฒ่าเต่ากลับมาถึงบ้านก็เจอพวกพีราฟที่จะมาเอาดราก้อนบอลแต่เขามอบให้คนอื่นไปแล้วแต่ยังทำเครื่องบินของพีราฟเป็นรูสุดท้ายเครื่องบินก็จมลงไปสู่ก้นทะเลลึก พวกโกคูได้เริ่มตามหาดราก้อนบอลอีกครั้ง แต่บูมาไม่สามารถขี่เมฆสีทองได้จึงได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแทน ต่อมาได้มาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง กลับไม่มีใครอยู่เลย เมื่อโกคูเปิดประตูก็โดนฟาด แต่จริงแล้ว ชาวบ้านต่างกำลังหลบซ่อนเจ้าคนที่เรียกว่าอุลอน ทุกคนต่างหวาดกลัวที่เจ้านั่นแย่งหญิงสาวมาเป็นภรรยา บูมาได้ถามชาวบ้านว่ามีดราก้อนบอลไหม ยายแก่ได้หยิบดราก้อนบอลหกดาวออกมา บูมาตั้งใจจะช่วยชาวบ้าน โดยการให้โกคูแต่งหญิง และไปจัดการอูลอนกัน จากนั้นยักษ์ที่ปลอมตัวโดยอูลอนก็เข้ามาและแปลงเป็นมนุษย์ลุง ไม่เข้าใจสเปคนางจริงๆครับ ไปกลับไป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  แต่อูลอนดันเห็นโกคูยืนฉี่ก็เลยรู้ตัวว่าถูกหลอกก็เลยกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดที่จะเอาชนะโกคู สุดท้ายก็ดีแต่ปากแล้ววิ่งหนีออกนอกหมู่บ้าน จริงๆแล้วอูลอนก็เป็นแค่หมูลามกที่แปลงร่างได้ มีพลังแปลงร่าง ห้า นาทีต้องพักหนึ่งนาที สุดท้ายก็แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ แต่โกคูก็ดูออกว่ามันมีดีแค่พูด แท้จริงแล้วอ่อนแอมาก เจอโกคูโชว์ต่อยอีกทีเดียวนี่ถึงกับบินหนีหางจุดตูดไปเลย อุลอนเมื่อเห็นโกคูที่กำลังขี่เมฆสีทองตามมาก็เลยแปลงร่างเป็นจรวด แต่ว่าดันเวลาหมด สุดท้ายก็ถูกจับ พาไปเอาสาวๆที่ตนจับมา จากนั้นบูมาก็ได้รับดราก้อนบอลหกดาวมา จากนั้นก็เอาอูรอนร่วมกันตามหาดราก้อนบอล เพราะว่าบูมาเนี่ยชอบพลังแห่งการแปลงร่างของอูรอน แต่เมื่อรู้ว่าจะไปภูเขาไฟจึงได้แปลงร่างเป็นปลาหลบหนี สุดท้ายก็ถูกกางเกงในของบูมาตกขึ้นมา และได้ใช้ลูกกวาดปลอบอูรอนไว้ ไม่นานเรือน้ำมันหมด และบูมาก็พบว่าแคปซูลหายไป อูรอนกำลังหลบหนี บูมาพูดว่า อูรอนก็ปวดท้องขึ้นมา ที่แท้ก็คือลูกกวาดวางยา ถ้าได้ยินคำว่าปิ๊ปี้ก็จะรู้สึกปวดท้อง จึงยอมมาแต่โดยดี พวกโกคูออกตามหาดราก้อนบอลจนถึงทะเลทราย และก็ได้ถูกชายหล่อเฟี้ยวชื่อยำช้าเฝ้าดู พร้อมสมุนคู่ใจที่เป็นเพื่อนสมัยเรียนของอูรอนยำช้าต้องการของมีค่าจากพวกโกคู โกคูกับยำช้าได้เข้าปะทะกันอย่างดุเดือด กระทั่งยำช้าเห็นกระบองวิเศษของโกคู และได้พูดถึงคุณปู่ซุนข้าว เอ้ยโกหัง ยำช้าเนี่ยได้ปล่อยอันติที่ชื่อว่า มัดกงเล็บเขี้ยวหมาป่ายำช้าอัดโกคูแต่ก็ถูกหมัดเป่ายิ่งฉุบเอาคืน ยำช้าที่โมโหกำลังวิ่งเข้าใส่แล้ว แต่ว่ายังก่อนพอเห็นบูมาปุ๊บก็ได้หนีเฉยเลย เพราะว่าเมื่อเขาได้เจอผู้หญิงก็จะทำตัวไม่ถูก แต่ยำช้าก็คิดแผนการชั่วร้ายออกมาได้ ตอนกลางคืนเมื่อโกคูและอูรอนกำลังพักผ่อนอยู่ที่บ้านรถ โดยแคปซูลของอูรอนยำช้าพาปูอันมาด้วย และได้รู้เรื่องดราก้อนบอลอย่างบังเอิญยำช้าจึงคิดจะขอพร ไม่ต้องอายเวลาเจอหน้าผู้หญิงสวยๆ จึงคิดจะแย่งชิงดราก้อนบอล โกคูกับบูมาหลับเพราะเครื่องดื่มของอูรอน แผนของยำช้าคือให้แปลงร่างดึงความสนใจบูมาไว้ ก็จะสามารถเข้าไปชิงดราก้อนบอลได้ แต่ผลที่ปูอันดึงความสนใจดันกลายเป็นอูรอนเสียเอง เมื่อยำช้าได้เห็นบูมาอีกครั้งก็ถึงกับขาอ่อนทันที แม้แต่เบจิต้ายังต้องอิจฉา สุดท้ายอุรอนก็เป็นยามเฝ้า มาและสู่ได้แอบวางระเบิดไว้ที่ใต้รถ พวกโกคูกินอิ่มก็ออกเดินทางอีกครั้ง แต่ยำฉายยังไม่ยอมแพ้ จึงได้ใช้ อาร์ พี จี ยิงใส่ และทำการแย่งชิงดราก้อนบอล แต่ก็ถูกโกคูเตะจนฟันหลุดซี่หนึ่งยำฉาได้วิ่งหนี และให้บลูมารวบรวมดราก้อนบอลครบเจ็ดลูก พอรถเสียพวกโกคูจึงเดินด้วยเท้า ไม่และสู่คิดว่าระเบิดได้ทำงานไปแล้ว ก็เลยได้ขึ้นรถไป สุดท้ายก็ถูกระเบิดเสียเองยำฉาก็ได้ให้รถที่มีเครื่องติดตามพวกโกคู สู้และใหม่ที่ภารกิจล้มเหลว ก็ถูกลงโทษด้วยไฟช็อต เรื่องราวของโกคูจะเป็นยังไงต่อไปนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป พวกโกคูมาถึงที่ภูเขาไฟ ก็มีไฟไหม้ที่ภูเขาไฟอยู่ แต่ว่าราชาปีศาจวัวไม่ได้อยู่ในนั้น โกคูก็เข้าไปไม่ได้ จึงวางแผนร่วมมือกับยำฉาว่าจะขโมยดราก้อนบอลยังไง มีเด็กสาววิ่งหนีไดโนเสาร์และชนะมาได้ แต่เมื่อเห็นยำฉาก็ปล่อยลำแสงใส่เขา ผลคือยำฉาเบิร์ดกระโหลกไป พี่ยำไม่ใช่ลูกผู้ชายเลย อีกด้านหนึ่งดราก้อนเรดาร์แสดงผลว่าดราก้อนบอลอยู่ในปราสาท โกคูขี่เมฆก็เข้าไปไม่ได้ จากนั้นราชาปีศาจวัวก็ปรากฏตัวขึ้น คิดว่ามาขโมยสมบัติจึงต่อสู้กับโกคู โกคูสู้ไม่ไหว แต่ราชาปีศาจวัวก็จำเมฆสีทองนั้นได้ พูดคุยกันเรื่องของผู้เฒ่าเต่า ราชาปีศาจวัวมีความสุขที่ได้กลับไปยังปราสาท พวกเขาพูดถึงปู่ซุนโกหัง ว่าจริงๆแล้วเขากับปู่โกหังเป็นลูกศิษย์ของผู้เฒ่าเต่า เขาต้องการโกคูไปหาผู้เฒ่าเต่า เพื่อที่จะใช้ใบพัดตองเพื่อดับไฟ แต่ก่อนหน้านี้เขาเคยให้จีจี้ไปหาผู้เฒ่าเต่า แต่คาดว่าหลงทางจึงให้โกคูไปหาด้วยกัน ส่วนจีจี้ก็คือไอคนที่ยำชามันเบิร์ดกะโหลกนั่นแหละ พอยำชารู้ก็รีบปลุกแต่ไม่ทัน จากนั้นโกคูก็หาจีจี้เจอ และบอกเหตุผลกันแล้ว โกคูกับจีจี้ก็เตรียมตัวไปหาผู้เฒ่าเต่า จีจี้ดึงหางของโกคูจึงกลายเป็นคนไร้พลัง เพราะหางคือจุดอ่อนยำชาเลยรู้จุดอ่อนนี้ไปด้วย แต่ว่าโกคูกับจีจี้ไม่รู้ตัวซะอย่างนั้น เมื่อมาถึงบ้านของผู้เฒ่าเต่า จีจี้ขอลองฝีมือผู้เฒ่าเต่า ยังรู้ด้วยว่าพวกเขามาเอาใบพัดตอง ผู้เฒ่าเต่าจึงให้สัญญา แต่ขอดูรูปร่างของบูมาแต่แก่ลามกจริง ๆ แต่ลืมไปว่าใบพัดตองได้ถูกเผาไปแล้ว ผู้เฒ่าเต่าจึงออกมาเอง แถมยังเปลี่ยนชุดใหม่อีก ผู้เฒ่าเต่านั่งเมฆสีทองไม่ได้ จึงใช้เต่าหมุนบินมา หมุนจนไปถึงภูเขาไฟเลย พอราชาปีศาจวัวมาเห็น ผู้เฒ่าเต่านั้นเหมือนอยู่จ้า จากนั้นผู้เฒ่าเต่าก็อบรมสั่งสอน แล้วคุยกับบูมาเพื่อแลกเงื่อนไข เพื่อดราก้อนบอลแล้ว ทั้งสองจึงเกี่ยวก้อยกัน ผู้เฒ่าเต่าถอดเสื้อออก รวมพลังกายเข้าไว้ ปล่อยพลังคลื่นเต่าออกมา เป็นวิชาดีๆกระทั่งลดราคารั้งสต็อกในภายหลัง จากนั้นไฟดับลง ไฟที่ภูเขาไฟก็ดับลงพร้อมกัน บูมาใช้ดราก้อนเรดาร์ตามหาดราก้อนบอล ส่วนโกคูก็หัดใช้พลังคลื่นเต่าเอง ราชาปีศาจวัวบอกว่าโกคูเป็นหลานชายของซุนโกหัง พอรู้ว่าซุนโกหังจากไปแล้ว ก็เสียใจเป็นอย่างมาก ผู้เฒ่าเต่าชวนโกคูให้ไปฝึกฝนด้วย พอบูมาเจอดราก้อนบอลเจ็ดดาว ราชาปีศาจวัวก็ให้รถคันแรกเลย แต่ว่าผู้เฒ่าเต่ายังไม่ลืมสัญญานะเจ๊บูมาบอกอุรันแปลงร่างให้สำเร็จ สมใจผู้เฒ่าเต่าละจีจี้กับโกคูสองคนนี้แอบมั่นกันแบบเงียบๆ ต่อมาก็ออกเดินทางอีกครั้ง ยำฉาก็แอบตามไป มีแอบชอบบูมาด้วย พวกอุรอนมาถึงเมืองเมืองหนึ่ง พวกคนได้เริ่มเคารพพวกเขา แต่จริงๆแล้วเจ้าบูมาแต่งชุดกระต่าย กลุ่มกระต่ายตัวจริงปรากฏออกมา ก็ถูกโกคูสั่งสอนซะให้เข็ด เจ้ากระต่ายเรียกเจ้านายของตัวเองมา รอนานจนรถกระต่ายแล่นมาหา มีกระต่ายลงมาจากรถตัวหนึ่ง พอบูมาไฮไฟก็กลายเป็นแครอท แล้วเขาก็หยิบแครอทมาเพื่อขู่โกคูไม่ให้ขยับ อุรอนจึงรีบเผ่นก่อนใครเลย ยำฉาสั่งปูอันให้ไปขโมยแครอทมา จากนั้นก็เอาชนะทหารมาได้ พอโกคูได้แครอทแล้ว ก็ใช้กระบองวิเศษเก็บหัวหน้ากระต่าย พาไปถึงดวงจันทร์ใช้เป็นแรงงานตำข้าวเลย บูมาก็เอสใส่อุรอนที่เพิ่งกลับมา ทุกคนก็ออกเดินทางต่อ ที่ปราสาทของพี่ราฟก็ทำดราก้อนเรดาร์ออกมาเหมือนกัน แถมมีดราก้อนบอลอยู่หนึ่งลูก ดราก้อนเรดาร์ของบูมากำลังเข้าใกล้ปราสาทพีราฟพวกโกคูถูกซุ่มโจมตี สู้ขับยานขโมยดราก้อนบอลทั้งห้าลูก โกคูขี่เมฆสีทองไล่ตาม แต่ว่าศัตรูหนีไปได้ บูมาเสียใจเป็นอย่างมาก แต่ดราก้อนบอลสีดายังอยู่กับโกคู บูมาจึงตั้งใจจะไปเอาดราก้อนบอลคืน แต่ด้านแคปซูลอเนกประสงค์โดนขโมยไปด้วย เลยขอยำฉาช่วย ดูท่าพี่ยำเริ่มคุ้นชินกับนางแล้วล่ะ พี่ราฟเองรู้ว่าตัวเองมีดราก้อนบอลแค่หกลูก แต่ดราก้อนเรดาร์บอกว่าลูกสุดท้ายกำลังใกล้เข้ามา พวกโกคูมาถึงที่ปราสาทก็เจอกับดักหลายรูปแบบ พวกโกคูผ่านมาได้เพราะ skill พระเอก พวกเขาเดินตามลูกศรบนพื้นจนเข้าสู่ห้องกับดัก โกคูกับยำฉาต่อยยังไงกำแพงก็ไม่สะเทือน จากนั้นก็ถูกก๊าซให้นอนหลับ และหยิบดราก้อนบอลลูกสุดท้ายไป ดราก้อนบอลทั้งเจ็ดส่องแสงประกาย พวกเขาเตรียมอัญเชิญเทพเจ้ามังกร แต่ด้านลืมปิดประตูกับดัก พวกโกคูจึงรีบวิ่งออกไป จากนั้นจ้องตากันสักพัก จากนั้นก็รู้เลยว่าไอ้นี่มันพีราฟนี่หว่า เฮ้ยจัดการมาเลย พีราฟเปิดกับดักได้ก่อน หลังจากสงครามกับดักอันแสนวุ่นวาย พวกโกคูก็ถูกจับอีกแล้ว พี่ราฟเรียนวิธีอัญเชิญเทพเจ้ามังกร โกคูใช้พลังคลื่นเต่าทะลุกำแพงได้ ปูอันกับอุรันก็แปลงร่างบินออกไป พี่ราฟได้อัญเชิญเทพเจ้ามังกรออกมา เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ลงมาจากสวรรค์ ขอพรที่อยากได้ออกมาเลย อุรอนเกิดปิ๊งไอเดีย ชิงขอพรจากพีราฟไอ้ฉันจะเอากางเกงใน เอามาให้ฉันสักอันหนึ่งเด้แล้วเทพดันให้พรด้วยเว้ยเฮ้ย จากนั้นก็กลายเป็นลูกแก้วใสๆกระจายไปทั่วทุกทิศ ต้องรอเป็นตอนเอ้ยเป็นปีเพื่อขอพรใหม่ โกคูใช้แรงสุดท้าย ปล่อยพลังคลื่นเต่าออกมา พวกเขากำลังจะหนี พีราฟโมโหจัดก็ไล่ตามยำฉาพาโกคูหนีออกไปอย่างไร้เรี่ยวแรง เจอหมา โกคูกับยำฉาก็สู้ไปวิ่งไป สุดท้ายก็โดนจับ พีราฟขังเขาไว้ในที่หนึ่ง เป็นห้องที่มีหลังคาแก้วเท่านั้น เป็นห้องที่ผนังเจาะไม่ทะลุ แต่พอถึงช่วงเช้า มันจะร้อนนรกเพราะพระอาทิตย์ส่องไปมาแทบจะสิ้นหวังแล้ว ทุกคนต่างพูดคุยแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน โกคูบอก เมื่อพระจันทร์เต็มดวงจะมีสัตว์ประหลาดออกมา คุณปู่ตายเพราะถูกสัตว์ประหลาดทำร้าย แต่ว่าตอนนั้นเขาหลับอยู่นะ คุณปู่เตือนไว้ว่าอย่ามองพระจันทร์เต็มดวง ทุกคนถอยหลบสักไกลเลย บูมาถามว่าตอนที่คุณปู่เสียชีวิตนั้น โกคูได้ดูดวงจันทร์หรือเปล่า โกคูตอบว่าใช่ บูมาบอก อย่ามองมันนะเฮ้ย โกคูเผลอมองพระจันทร์ที่สวยงามนั้น เขาก็กลายร่างเป็นลิงยักษ์ ฟันเริ่มงอกออกมาและถล่มปราสาทจนพังพินาศ พวกพีราฟก็กลัวจนฉี่แทบราด ขับเครื่องบินหนีไปยำฉาอุ้มบลูมาและพาหนีออกมา แต่แน่นอนครับ พีราฟโมโหที่ปราสาทตัวเองถูกทำลาย จึงกลับไปสู้กับโกคู ใช้ระเบิดยิงใส่กับโกคู เหยียบหางของโกคูเพื่อระบายความแค้น ผลคือโกคูตื่นมาอีกแล้วหนียังไงก็ถูกสอยร่วงตลอด พวกยำฉาก็เตรียมชิ่งแหละครับ แต่บูมาดันถูกหินทับไว้ พี่ยามต้องแมนขึ้นเพื่อไปช่วยบูมา แต่โกคูจับบูมาไว้ จุดอ่อนของโกคูก็คือหาง จึงร่วมมือกับยำฉาช่วยกันดึงหางของโกคู โกคูไม่มีแรง บูอันแปลงร่างเป็นกรรไกรไปตัดหางของโกคู ก็เลยกลับร่างเป็นร่างเดิม เช้าวันต่อมาทุกคนมาดูโกคู และไม่คิดจะบอกเรื่องจริงของการตายของคุณปู่ โกคูไม่ชิน แต่แป๊บเดียว ต่อมาพวกเราจิ้นยำฉากับบูมาโดยไม่ต้องพึ่งดราก้อนบอลอีกแล้ว แต่โกคูต้องหาดราก้อนบอลสี่ดาว บูมาเลยเอาดราก้อนเรดาร์ให้กับเขา หลังจากนั้นอีกหนึ่งปีเจอกัน โกคูแยกทางกับทุกคน พวกบูมาก็กลับเมืองหลวง โกคูไปหาผู้เฒ่าเต่าเพื่อฝึกฝน เรื่องราวของดราก้อนบอลจะเริ่มหลังจากนี้ ไว้เจอกันใหม่นะครับ หลังจากแยกทางกับทุกคนแล้ว โกคูก็เตรียมข้าวของไปหาผู้เฒ่าเต่าที่เกาะเพื่อหาข้าวกิน เมื่อมาถึงบ้านผู้เฒ่าเต่า ผู้เฒ่าเต่าก็นั่งดูสาวเล่นโยคะ จึงเมินเฉยโกคู โกคูเลยกินบุฟเฟ่ที่ตู้เย็น ผู้เฒ่าเต่ามาเห็นก็ตกกระใจ เห็นโกคูกินบุฟเฟ่ในตู้เย็นหมด ผู้เฒ่าเต่ายังคิดถึงบูมาอยู่ เลยขอให้โกคูไปหาสาวสวยๆมาให้ และจะฝึกฝนให้เลย เห็นอย่างนี้ก็ช่างสังเกตว่าโกคูไม่มีหางแล้ว โกคูออกตามหาสาวสวยๆ ส่วนผู้เฒ่าเต่าก็นั่งใส่สูทหล่อๆ สรุปได้สาวกล้ามบึกใหญ่มา ผู้เฒ่าเต่าสอนเรื่องความงามให้โกคู โกคูออกไปตามหาอีกรอบ สุดท้ายได้สาวสวยคนหนึ่งแต่ยินว่าใส่เสื้อเชิ้ตแต่ไม่ได้ใส่ข้างในอะไรเลย แต่ว่าสุดท้ายก็เป็นนางเงือก แถมโดนนางเงือกต่อยไปสักดอกก่อนกลับไป ขณะเดียวกัน มีคนคนหนึ่งเดินทางมา มาถึงบ้านของผู้เฒ่าเต่าตีลังกาม้วนตัวหัวทิ่มลงดิน เขามีนามว่าคุริลิน เขามาเพื่อคารวะอาจารย์ เขารู้ดีว่าผู้เฒ่าเต่านั้นชอบอะไร เขาจึงต้องออกตามหาสาวสวยๆ นั่งเมฆสีทองไม่ได้ก็กอดเอาก็ได้ณผับกลางทะเลทราย สาวสวยผมสีฟ้าเดินเข้ามา สั่งน้ำส้มโซดาแก้วหนึ่ง จากนั้นก็ฮัดชิวผมก็เปลี่ยนเป็นสีเหลือง พร้อมทำลายของในผับ จากนั้นก็ไปปล้นรถไฟ ถูกรถตำรวจไล่ล่า หลังจากการต่อสู้นี้ เธอจามอีกครั้ง สีผมก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้า โชคดีที่พวกโกคูมาช่วยไว้ จึงพาไปบ้านผู้เฒ่าเต่าด้วย โกคูเรียกผู้เฒ่าเต่าที่กำลังเข้าห้องน้ำคุณลิลินก็คุยกับสาวสวยคนนั้น ผู้เฒ่าเต่าออกมาเจอสาวสวย จึงได้รับทั้งคู่เป็นลูกศิษย์ สาวสวยคนนี้ชื่อว่ารันจี้ บอกว่าโกคูกับคุริลินเป็นแค่พี่น้อง ก็แค่พี่น้อง เต่าลามกชวนรันจี้ให้อยู่ด้วย ไปฝึกวิชาด้วยกัน อย่างแรกต้องเปลี่ยนชุดก่อนกำลังจะถอดเสื้อแล้วแต่ว่าเด็กดูอยู่นะเว้ย รันจี้จามอีกครั้ง กลายเป็นสาวโหดและยิงกระหน่ำใส่ไม่ยั้งเลย จามอีกทีเป็นคนอ่อนหวาน สรุปคือจามปุ๊บบุคลิกเปลี่ยน ผู้เฒ่าเต่าเปลี่ยนบ้านเป็นแคปซูล เพื่อสะดวกในการฝึก แล้วพาทุกคนไปฝึกฝนที่เกาะที่ใหญ่มาก เริ่มฝึกกันเลย อย่างแรกผู้เฒ่าเต่าขอทดสอบก่อนเลย คุณลิลินไปเอาความมั่นใจจากวัดเส้าหลิน วิ่งร้อยเมตรต่อ สิบจุดสี่ วิ โกคูแค่ สิบเอ็ด วิ แถมรองเท้าพัง เปลี่ยนเป็นคู่ใหม่ได้ แปดจุดห้า วิ ผู้เฒ่าเต่าโชว์เทพถอดกระดองเต่าออกวิ่งได้ ห้าจุดหก วิ จริง ๆ แล้วอยากกินเบียร์เฉยๆ คุณลิลินไปเอาเบียร์ที่บ้านมาให้ เจอรันจี้จามเข้าให้ไล่ออกมา แถมวิ่งได้ตั้ง แปดจุดแปด วิ ไม่เลวเลย พอตกเย็นผู้เฒ่าเต่าให้ทดสอบต่อ เอาหินก้อนหนึ่งมาเขียนคำว่าเต่า แล้วขว้างไปยังไกลๆ ให้โกคูกับคุริลินไปตามหา คนแพ้จะอดข้าวเย็น ครึ่งชั่วโมงหาไม่เจอก็อดเช่นกัน โกคูรีบหาทันที ส่วนคุริลินขี้โกง เอาก้อนหินอื่นมาแล้วเขียนคำว่าเต่าลงไป แล้วเอาไปให้อาจารย์ ผู้เฒ่าเต่าส่งรันจี้ทำกับข้าว เจ้าเต่าลามกได้ใจใหญ่เลย คุริลินมาขัดจังหวะ พอมองหินปุ๊บเคลี้ยงใส่หัวกลับเพราะโกง ไล่ไปหาใหม่เลย พอเห็นโกคูได้แล้ว ก็ขโมยซึ่งหน้าแล้วหนีทำลายสะพานแล้ว โกคูก็ยังไล่ตามทัน ทั้งสองต่อยกันผลคือคุริลินแพ้ แต่คุริลินหลอกโยนหินออกไป โกคูก็บื้อวิ่งตามไป คุริลินเอาหินไปให้ผู้เฒ่าเต่า สรุปโกคูอดข้าวจ้า แต่เมื่อเย็นรันจี้ทำเมนูปลาที่ท้องเสีย ทุกคนนอนพักผ่อนกัน คุริลินนอนกับผู้เฒ่าเต่า โกคูนอนกับรันจี้ ผู้เฒ่าเต่าจะปลุกโกคู แต่รันจี้เป็นผมสีเหลืองสะกิดโกคูเบาๆ รันจี้ก็ยังตื่น เรามาดูการฝึกฝนของพวกเขากันดีกว่าครับ ผู้เฒ่าเต่าอธิบายศิลปะการต่อสู้ให้ โดยเริ่มจากส่งนมก่อน ใช้ทักษะการกระโดด ไปส่งบ้านหลังแรกอยู่ห่างออกไป สองกิโลเมตร บ้านหลังที่สองตามเส้นทางต้นไม้ คุริลินขี้เกียจก็ถูกจับได้ ต่อมาปีนขึ้นลงบันไดยาวไปยังยอดเขา ผู้เฒ่าเต่านึกถึงอดีต ช่วงเวลาที่สอนซุนโกฮังกับราชาปีศาจวัว โกคูมีกำลังใจ เลยปีนเขาต่อไป ต่อให้คิดถึงปู่มากๆก็ตาม บนยอดเขาพุทธเต่าได้ประกาศศึกชิงเจ้ายุทธภพครั้งที่หนึ่งพุทธเต่าบอกว่าถ้ามีคุณสมบัติก็เข้าร่วมได้ย้ำช้ากำลังฝึกฝนอยู่ และเข้ากับบูมาดีๆเขาก็เข้าร่วมศึกชิงเจ้ายุทธภพครั้งที่หนึ่งอีกด้านการฝึกของพุทธเต่านับวันโหดขึ้นเรื่อยๆ เจอทั้งทะเลทรายน้ำตกและก็ไดโนเสาร์จากนั้นก็ฝึกทำนาใช้มือขุดดินเพื่อความแข็งแกร่งของเอวและข้อมือ โกคูกับคุริลินทำงานกันอย่างหนัก จากนั้นก็กลับบ้านกินข้าวรันจี้จามจนพวกเขาคิดว่าเป็นไวรัสโควิด สิบเก้า พุทธเต่ากับคุริลินถึงกับกลัวเลย พุทธเต่าสอนภาษาจีนทั้งวรรณกรรมและศิลปะ แน่นอนการนอนเปลก็เป็นสิ่งสำคัญ จากนั้นพวกเขาก็กลับมาทำงานใช้แรงงาน โกคูกับคุริลินทำงานอย่างขยันสุดขั้วคุริลินคิดถึงตัวเอง สมัยถูกกลั่นแกล้งในวัดเส้าหลิน จากนั้นก็ฝึกว่ายน้ำแต่โกคูอยากเรียนชกมวย พุทธเต่าบอกว่าต้องฝึกพื้นฐานให้ดีซะก่อน ผลักก้อนหินขนาดกลาง แสดงทักษะพื้นฐาน โกคูช่วยดันจนไปไกลกว่าเดิม คราวนี้ก้อนใหญ่มาก โกคูดันไม่ไหวครับ พุทธเต่าโม้ว่าตัวเองดันได้ คุริลินก็อยากเห็นพุทธเต่าโชว์เทพ การฝึกฝนต้องพยายามทำความเข้าใจให้ถูกวิธี เรียนว่ายน้ำมีฉลามอยู่ในทะเลสาบ มีไดโนเสาร์อยู่บนบก จะฝึกหรือจะเสี่ยงตายกันแน่ ตามด้วยฝึกระบบประสาท คุริลินกับโกคูถูกมัดไว้กับเชือก และพุทธเต่าก็เรียกผึ้ง พวกโกคูจะหนีก็หนีไม่ได้ พรุ่งนี้ต้องแบกกระดองเต่ามาด้วย ฝึกฝนแบบนี้อยู่หลายเดือน วันหนึ่งโกคูก็มาหาพุทธเต่า เขากับคุริลินสามารถดันหินก้อนใหญ่ก้อนนั้นได้แล้วเช่นกัน พุทธเต่าก็ถึงกับช็อก พวกโกคูตื่นเต้นที่ได้เรียนมวยแล้ว พุทธเต่าบอกว่าสามารถสอนได้ทุกอย่าง แต่ต้องแบกกระดองเต่าที่หนักกว่าเดิม ย้ำช้าฝึกฝนตัวเองในป่า รอเจอโกคูจนหนวดเคราขึ้น บูมากเคืองพี่หยำที่ไปโดยไม่ลาสักคำ เนียนส้มหล่นทำไปถูกรถชนจนพี่หยำโชว์หล่อทางด้านพุทธเต่าพวกเขาก็เตรียมตัวออกเดินทาง โกคูกับคุณลินลิน บินทดสอบพลังของตัวเอง ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นจริงๆด้วยบทสนทนานี้ทำให้ผู้พากย์นึกถึงตอนวัยเยาว์เลย ฝึกหนักจนได้ดี หลังจากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางเข้าร่วมศึกชิงเจ้ายุทธภพครั้งที่หนึ่งและเจอกันคลิปหน้านะครับ